เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับนักเรียนพลตำรวจ หรือเรียกว่า นพต เข้ารับการอบรม เพื่อรับราชการตำรวจ ในตำแหน่งลูกแถว โดยการสอบแข่งขัน ผู้สอบผ่านเข้ารับการอบรม จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ นาย แบ่งเป็น หก กองร้อย กองร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย เป็นนพตรุ่นที่ สามสิบเจ็ด โรงเรียนสาม จหนครราชสีมา ใช้ระยะเวลาในการอบรม หนึ่ง ปี เมื่อผ่านการอบรมจะถูกส่งตัวเข้ารับราชการตำรวจทั่วประเทศ เช่น ตำรวจภูธร ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจทางหลวง กองบังคับกองปราบปราม เพื่อรับใช้พิทักษ์ประชาชนตามนโยบายหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รุ่นที่ สามสิบเจ็ด ได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงปัจจุบัน รวม สามสิบเก้า ปี จะครบกำหนด สี่สิบ ปี วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะถึงนี้ กองร้อยที่ สาม รุ่น สามสิบเจ็ด ร่วมชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย เข้ารับการอบรม ทั้งร่างกาย จิตใจ หล่อหลอมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อผ่านการอบรม ต่างแยกย้ายเข้ารับราชการตำรวจ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมา เพื่อรำลึกถึงอดีต ถึงเพื่อน ผู้ร่วมชีวิตของกองร้อยสามที่ผ่านมา สามสิบเก้า ปี ทางเพื่อนๆ ได้ติดต่อเกาะกลุ่ม กำหนดให้เพื่อนๆพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ สนุกสนาน กำชับความสัมพันธ์ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอนาคตข้างหน้า ตลอดทั้งให้ลูกๆ แม่บ้าน รู้จักซึ่งกันและกันตลอดไป แต่ละภาพ เล่าเรื่องราวของมิตรภาพ การเติบโต และบทเรียนชีวิตที่เราเคยผ่านมาด้วยกัน บางช่วงอาจจะหัวเราะ บางช่วงอาจจะมีน้ำตา แต่ทุกช่วงเวลาล้วนมีคุณค่า วันนี้อาจไม่ใช่แค่การเลี้ยงรุ่น แต่คือการย้ำเตือนว่า เราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือเวลาจะพาเราไปไกลแค่ไหน เราก็ยังมีกันและกันเสมอ ความทรงจำจะไม่เลือนหาย มันจะอยู่กับเราตลอดไป ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกัน
ติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพมาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพ ตำรวจแห่งชาติ
ตั้งแต่วัน ที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้สึกจารึกในห้องหัวใจ ไม่เคยหวั่นไหว รักษาไว้ด้วยมิตรไมตรี อาจจะมี บางคราวที่เราหายไป ก็เพราะช่วงวัย ให้เราต้องทำหน้าที่ ไปมีครอบครัวมีการงานไปตามวิธี นานหลายสิบปี ที่คิดถึงเพื่อนอยู่ทุกวัน คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพ ของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกที นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพ ของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป